นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง หลงกลมายาแต่งโดย Anutta ตอนที่สิบสอง และอะไรๆที่มันกำลังจะเตรียมพร้อมของเขานั่นแหละ มันทำให้มายาวีถึงกับสะดุ้งเฮือก เธอตกใจถึงกับผลักเขาออกอย่างรุนแรง คนตัวโตที่ไม่ได้ทันตั้งตัวจึงถลาออกมา เขาชนเข้ากับโซฟาตัวเล็กและเสียหลัก ล้มลงนั่งจุ้มปุ๊กอยู่ตรงนั้น อัลเบิร์ตค่อนข้างจะแปลกใจที่เธอมีทีท่าต่อต้านเขาอย่างเห็นได้ชัดเจน ฉัน ฉันจะไปทำงานต่อแล้วล่ะค่ะ เธอรีบบอกทั้งที่หน้าแดงไปถึงหู แล้ววิ่งพรวดพราดออกมาจนเกือบจะชนเข้ากับลิลลี่ที่เพิ่งจะออกไปทานอาหารแล้วกลับเข้ามา อ้าว ไมค์ ได้คุยกับคุณอัลเบิร์ตแล้วใช่ไหม เขาอยากให้หนูไปช่วยงานเขา เป็นผู้ช่วยส่วนตัวของเขาน่ะ พี่เห็นเขาเสนอเงินเดือนให้ดีพอสมควร พี่ก็เลยสนับสนุน พี่ฝากเทรนอยู่ด้วยนะ รายนั้นเขาเอาใจลูกค้าเก่ง คงทำรายได้ให้ร้านดี ทิปก็คงจะดีไปด้วย พี่ดีใจด้วยนะ ไม่พูดเปล่ายังดึงเธอไปกอดเพื่อแสดงความยินดีอีกด้วย ไอ้เรื่องเลื่อนขั้น ไอ้เรื่องที่เธอจะได้เงินเดือนเพิ่มน่ะ เธอก็ดีใจอยู่หรอก แต่ไอ้เรื่องเปลืองเนื้อเปลืองตัวน่ะ เธอคงจะห้ามไม่ได้แน่ ถ้ายังมีเจ้านายอย่างเขา ไม่กี่วินาทีต่อมา อัลเบิร์ตก็เปิดประตูออกมา เขายิ้มกว้างขวางเมื่อได้พบกับลิลลี่ เธอรู้ว่าเขาจงใจไม่มองมาทางเธอ เจอคุณก็ดีแล้ว ผมมีเรื่องจะคุยด้วยอยู่พอดีเลย โอเคค่ะ พี่ไปทำงานก่อนนะ อ้อ อย่าลืมนะ พี่ฝากยุ้ยด้วยล่ะ เธอได้แต่ฉีกยิ้มตอบไปตามประสา ทั้งที่แก้มนวลร้อนผะเผาไปหมด คนบ้าอะไร ทำได้ทุกอย่าง แค่เพียงต้องการจะเอาชนะเธอ จีบงั้นหรอ เธอว่าไม่ใช่หรอก หญิงสาวหน้าหงิก ส่งสายตาให้วินนี่ที่กำลังมองหาเธออยู่พอดี ก่อนจะหันไปคุยกับลูกค้า ในส่วนที่ตนรับผิดชอบเพื่อให้บริการ และรีบย้ายก้นมาคุยกับเธอโดยด่วน มายาวีหน้าไม่รับแขก ขณะที่ได้ปลีกตัวออกมาเพื่อคุยกับเธอที่ห้องพักพนักงาน ฉันรู้แล้วล่ะ เรื่องของยุ้ยที่จะเข้ามาแทนตำแหน่งของแกน่ะ วินนี่รีบพูดออกมาทันที ฮึม ยุ้ยเขาคุยเก่ง เอาใจเก่ง คงทำงานเข้ากับลูกค้าได้ดี แต่ฉันนะสิ พูดแล้วก็มองซ้ายมองขวา เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีใครอยู่ในห้องนี้แน่ๆ เมื่อแน่ใจแล้วจึงพูดออกมา เขาว่ายังไงมั่ง เธอจู๊ปากทำเสียงไม่พอใจ ก็ต้องไปเป็นผู้ช่วยของเขานะสิ ทำบัญชีเช็คสต็อกคุมคนงานอีกที วินนี่ทำท่าอืออก่อนจะพูดในสิ่งที่สงสัยเสียแทน ฉันคิดไปเองหรือเปล่าว่าแกหน้าแดง เพื่อนพอเพื่อนพูดแบบนั้น สาวเวอร์จินก็เลยร้อนตัว รีบยกมืออังแก้มวุ่นวายไปหมด เปล่าซะหน่อย อีกฝ่ายจึงพอจะเดาได้ ถ้าไม่ไหวก็อย่าฝืน เขาเล่นซื้อหุ้นเพื่อจะได้ใกล้ชิดแกขนาดนี้ เป็นฉันละก็ป่านนี้คงมีลูกกับเขาไปแล้ว แต่ดันติดตรงที่ว่าฉันมีตะไคร่นะสิ แต่ไม่มีมดลูก ก็เท่านั้นเลยอย่ะ ฉันก็เลยต้องยอมให้แกน่ะ ใกล้ชิดเขาไปก่อน อีกฝ่ายพูดเหมือนจะติดตลก แต่ก็พูดเรื่องจริง เธอไม่ได้ขำไปกับเพื่อนได้ เธอไม่ได้ขำไปกับเพื่อนด้วยเนี่ยสิ เงินเดือนดีก็ทำไปเถอะน่า ดีกว่าต้องออกไปตะลอนตะลอนหางานทำ อีกฝ่ายพูดอย่างนั้นเธอก็ยิ่งถอนใจ นี่เขายังไม่รู้เลยนะว่าฉันคือมายาวี คนที่เคยต่อว่าเขาน่ะ อีกฝ่ายจึงพยักหน้าเห็นด้วย ถ้าเขารู้จะว่ายังไงนะ ก็แปลกนะ ตอนนั้นทำเป็นมองเมิน แต่พอมาตอนนี้กลับวิ่งไล่จับ หลงเสน่ห์สาวที่เคยพูดดูถูกดูแคลน นี่ ถ้าหล่อนลบเครื่องสำอางและสวมแว่น แต่งตัวเป็นสาวทึนทึก แล้วเขาจะรู้ไหมว่านี่คือคนคนเดียวกัน พอวินนี่พูดอย่างนั้นเข้าเธอก็เลยได้แต่เงียบ แต่เรื่องนี้ก็ไม่ได้พูดกันต่อเพราะบอยมาเรียกให้ทั้งคู่ออกไปคุยกับลูกค้าทำงานต่อ ที่ยังคงร้องเรียกหาเธอไม่เลิก วันนี้งานของเธอไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ เพราะเธอเห็นเจ้านายคาสโนวาเอาแต่จ้องเธอราวกับจะจับผิด ดีที่ว่าเธอกำลังเทรนงานให้ยุ้ย สาวรุ่นเดียวกันกับเธอที่อยากเข้ามาทำหน้าที่ พี อาร์ แต่ตำแหน่งไม่ว่างก็เลยต้องเป็นเด็กเสิร์ฟไปก่อน เงินเดือนน้อยแต่หน้าตาดีแบบนี้ ปากก็ช่างเจรจา จึงน่าจะได้ทิปเยอะไปพอสมควร คืนนี้จบลงด้วยดี บอสคนใหม่พาลูกน้องไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวชนิดไม่อั้น ก่อนจะแยกย้ายกันคาสโนวาขับเปอร์เช่ มาเทียบเคียงข้างเธอที่ยังยืนอยู่ข้างถนน ขึ้นมาบนรถ ขึ้นมาบนรถของฉันสิไมค์เขาออกคำสั่ง ทำให้เธอมองไปรอบๆอย่างไม่ค่อยไว้ใจเขา และไม่อยากให้เพื่อนร่วมงานเข้าใจเธอผิด ว่าเธอใช้เต้าไต่ขึ้นมาเพื่ออยู่ในตำแหน่งนี้ ไปสิแก วินนี่สำทับนึกหมั่นไส้เพื่อนเป็นบางครั้งที่เอาแต่เล่นตัว มัวหวงพรหมจรรย์อยู่ได้ จนไม่รู้เลยว่าความสุขที่แท้จริงว่าเซ็กน่ะบางครั้งก็ทำให้มีความสุขและผ่อนคลาย ผ่อนคลายอารมณ์ลงได้มาก แต่จะว่าไปในความเป็นจริงแล้วมายาวีไม่ใช่สาวที่จะรักสนุก และเธอก็หวงความบริสุทธิ์เอาไว้ให้คนที่เธอรักจริงๆเท่านั้น แต่ก็นั่นแหละนะ แม้แต่เพื่อนร่วมงานจะมองอย่างสนใจ แต่หลายคนก็รู้อยู่แล้วว่าอัลเบิร์ตหลงเสน่ห์สาว พี อาร์ หน้าตาดี หุ่นเซ็กซี่อย่างเธอเขาคงคิดว่าเธอง่ายนะสิ แต่ใครจะรู้ว่าคนที่เหมือนจะเจนจัดคนนี้ ยังไม่เคยผ่านมือชายใดมาก่อน เธอก้าวขึ้นรถปอร์เช่หัวใจเต้นแรงไม่เป็นสัม ยิ่งเห็นเขาไม่สนใจเธอขับรถออกจากที่จอดราวกับจะกระชาก ยิ่งทำให้เธอแทบจะเป็นบ้า ขับช้าๆหน่อยสิคะ นี่คุณอาเบิร์ต คุณเมาหรือเปล่าเนี่ย เขายิ้มหวานเย็น ฉันบอกแล้วไงให้เรียกฉันว่า เอา ฉันจะไม่ยอมเรียก ถ้าคุณยังขับรถเร็วแบบนี้อยู่แล้วก็ คราวนี้เขาแค่หัวเราะ มีแต่สาวๆ เขาอยากให้ฉันโชว์ความเร็ว ไม่งั้นจะเสียเงินตั้งหลายล้านมาซื้อรถแพงๆไปทำไมกัน เขาพูดแล้วถึงกับถอนใจเหล่ตามองเธอเหมือนระอา เธอรู้สึกกลัวจนต้องกอด safety belt แน่น ฉันมีพ่อมีแม่ต้องรับผิดชอบเลี้ยงดูนะคุณ ฉันยังไม่อยากขิดก่อนวัยอันควรด้วย เขายักไหล่ยอมลดความเร็วลงหนึ่งระดับ ก่อนจะเลี้ยวรถตามทางที่รู้ว่าที่พักของเธอและเพื่อนอยู่ที่ไหน ห้องพักมันคับแคบไปหน่อยนะ ถ้าอยากย้ายห้องก็บอกฉันได้เลย ฉันมีคอนโดสองห้องนอน หรือเธออยากจะมานอนที่เพนท์เฮาส์ของฉันก็ได้ ฉันจะได้ตั้งตารอ เธอถึงกับหันไปถลึงตาใส่เขา โรคจิต เธอนี่ยังไงนะ เสนอ จนสนองให้ทุกอย่างยังหาว่าโรคจิตอีก เขาเบรกเอี๊ยดหน้าอพาร์ตเมนต์ของเธอก่อนจะชะโงกหน้าเข้ามาใกล้แก้มนวลอย่างจงใจ ถ้าฉันโรคจิตจริงๆแล้วก็ เธอน่ะคงไม่รอดมาจนถึงตอนนี้หรอก รับรองได้ จบแล้วนะคะ หลงกลมายาเนาะ ตอนที่สิบสองนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนอะ ตาฝากเรื่องเดิมนะคะ ช่วยชมผู้สนับสนุนให้ตาด้วย ตาจะได้มีรายได้นะคะ รักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ